แจ๋ว แซ่บแซ่บ สวัสดีครับพี่น้องมาพ้อกับบ่าวโจ๊กอีสานใต้ครับ
มาครับมาครับก๊กล๊กเป็ดครับก๊กล๊กเป็ด
เชฟเชฟเชฟครับมื้อนี้เมนู
ก๊กล๊กเป็ดครับก๊กล๊กเป็ด
เครื่องเน้นๆกับเครื่องบักพริกแซ่บดาก
ข่าเลยครับใส่ลงไปอีกตำให้มันละเอียดขมิ้นขมิ้นก็ใส่ลงไป ขมิ้นขมิ้น
เมนูนี้ต้องเน้นเครื่องแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง
สูตรนี้
สมุนไพรไทยครับ
ขมิ้นจักหน่อยครับเพราะมันหอมขมิ้นครับ
ไปพี่น้องเดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อนครับ
น้ำมันหอยครับลงไป
ปรุงเครื่องก่อนพี่น้อง
นะครับ
สีมันมืดวะเห็นอยู่นี่
เห็น
เอา
ซอส ตามปริมาณเป็ดนะครับ
สดฝาเขียวครับ
เกลือยุบไปเลยครับมือล้างเดียว ปูลงไปพอทำหนึ่งไตพอทำหนึ่งก่อนได้ครับ ถ้าผงนัวกันใส่ไหมผงชูรสผงนัวผงแซ่บ ตามด้วยรสดีนะครับรสดี พอครับพ่อ คนเขาด้วย ครับ ตัวนี้แซ่บ ปิดไว้ครับ เสร็จแล้วครับเท่ากับเอาน้ำด้วยครับน้ำ
น้ำใส่ น้ำ
นี่ดีน้ำ
ตู้เย็นนี่
นี่
เอาเรียบร้อยพี่น้อง เครื่องเรียบร้อยพี่น้อง
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับใส่เป็ดลงไปครับ นะครับ คนให้ขยายนะครับใช่ไหม เครื่องอาหารนะครับเครื่องที่ปรุงตำอาหารนะครับใส่ลงไป
โอ้ย
นะ
ทีเด็ดแห้งวะ หอมแห้งพี่น้อง
หอมจะกินเครื่องเทศก็พอแล้ว คนเข้าไปกัดเข้าไป คนเข้ากันก่อนนะครับเนาะ
ก๊กล๊กเป็ด
อกเป็ดครับ
นี่แหละพี่น้อง
สูตรนี้น้ำของมันยั่งครับ
โอ้บริย่างหัวสำนอลงเว้ย
นี่นะครับทำนี่ละ
หัวอยู่เด่น หัวมันไหม
สับใส่กันหมดแล้ว
มีอย่างนี้ละต้มนะครับมันก่อนหมดยัง เฮ็ดเทือเดียวครับพอ
ไปพี่น้อง
ลงหม้อครับฟ้าปิด
ลงเตาครับ ลงเตาเรียบร้อยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้โหเน้นเครื่องเป็นเครื่องเลยครับ สุดยอด ไป
โอ
โอ้
ยเดือดพุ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 ดก้นแตกกึ่มครับพี่น้องครับ
ย
เออ จวดจวดจวด
หอมคักวะ
อีกก่อนถามเปลือยจังหน่อยเด้อถามเปลือยจังหน่อย
กินหอมแห้ง
น้องถามเปลือยจังหน่อย
ซิมก่อนดิล่ะ
เดี๋ยว
ได้เปิดผู้แห้งเหรอ
จิ้มละ จิ้มแล้วก็ว่า เพิ่มยังจังหน่อยบอ
พอดีวะ
เชฟชิมก่อนครับ
สดน้ำครับสดน้ำที่มือก่อนนะครับ
เชฟเอ้ยหามบอกได้นี่
โอ้ยห้ามออกทางหัวมันเลย
อ่ะหัวเพียงดอก
เสียบห้ามแปด โอ้ย
เค็ม
หวานเจี๊ยบพอดีเลยครับรสชาตินี้ครับ รสนี้ครับมีเปรี้ยวๆจังน้อยครับพี่น้อง หอมกะปิกลมกลม
แต่หอมแห้งว่ะ
ผมจะโดนนะครับพี่น้องครับไปเอาไป ลงไปครับ
โอ้แห้งก็ระบาดนี่
หอมครับหอมหอมหอม ยอดครับ
เรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่เบิ่งผลงานเนี่ย
คนกันคนกัน นี่ครับ
โอ้ยเอา
สูตรนี้นะครับ แต่คล้ายๆกับเป็ดไต้น้ำนะครับ อวดลงครับลงกระถาดไป
โอ้โห
บุ้ยครับพี่น้องเอ้ย
โอ้เต็มบุลู
บึ้ง
มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันครับกินน้ำกัน
จวดจวดจวด
จวดจวด จัดจานครับจัดจานโอ้ยเครื่องแกงครับเครื่องพริกครับโอ้ลงเลย สูตรนี้น้ำบ่ย่างครับพอน้ำหน่อยครับ
น้ำหน่อยเด้มันสิยัง มาพี่น้องมาแซ่บน้ำกันครับ
น้อยครับ เดี๋ยวสิ้น
กินข้าวพี่น้องกินข้าวครับกินข้าว
สิ้นที่แหละกับห้องน้ำมาเจ้า
เครื่องไหลแห้งมันแสบท้องเนี่ยจังไรเอา
จัดจานครับจัดจาน
ข้าวเหนียวห้องท้องกัน
จำเข้าไปครับจำ เป็ดอ่อนอยู่
แม่น
เป็ดอ่อนอยู่
เป็ดหน่อยเนาะ
คนจำบุรี
ดึงวะนี่ ต้องไปดึงเอาเงิน
แฮนตีนครับแฮนตีน
มาหมดหมดเลยตก
ฝนไม่ออกฝน
มาไปเอ้า
ตรงใหญ่มากเลยพี่น้องนะ
ฝนกำลังมาครับ โอ้ยตอนแสงเว้ย แจ๋ว แซ่บแซ่บ ฝีมือเชฟเอกเชฟเอก
ครับเชฟเอกครับ
อืม
บ่ยั่งครับเป็ดครับ นี่เป็ดบ่ยั่ง กิน เลือดครับเลือด มีแค่เลือดกินเหล่าต่อ
แซ่บแซ่บ เอาครับพี่น้องคลิปนี้กับ สำนีก่อนครับเพราะว่าฝนกำลังสิมาครับพี่น้อง เดี๋ยวมัน เสียงดังครับ เบิ่งแล้วก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อครับพี่น้องเอา มาพี่เอกมา โอ้พี่เหล่า
เดี๋ยวให้เขาก่อน นี่เราเอาพี่น้อง
ครับคลิปนี้กับพ่อสามีครับพี่น้องเอา ลาเนี่ยลาพี่น้องแน่พี่น้องแน่ ครับสวัสดีครับ
ครับ